สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ มาหอดมาถึงพี่น้องคะอยู่ที่บ้านของแม่น้อยนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พอได้มาพบมาพอแม่น้อยดนนะคะ เจ๊ตังกับข้าแต่เดินสายอยู่นะคะ แม่หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า เอฟ ซี
สบายดีบ่แม่
สบายดีจ้า
เจ๊ตังหายหน้าหายตาไปโดนเติบ
อืม
คิดฮอดคิดถึงอยู่เด้อคุณแม่
อืม จ้า
เป็นจังไดแน่เลขเฮา
นี่ก็
เมื่อนี้
แล้วเล่าวกับเขาอยู่มือนั่นก็แปดเก้า
ฮะ เอาบ่
อ่า
ตำเล่าวกับเขา
เขา
ค่ะ
ไอ้เล่ก็ส่งให้เพิ่นอยู่เด้
โอ
มื้อมือมันออกแปดสี่นั่นเนาะแม่ให้แปดสามแม่นบ่มามาออกแปดสี่โอ้ยเล่าวก็ได้
เล่า เล่าเล่ามือนั่นของแม่เขาแปดเก้าบ่
จ้ะ
โอ้
เอาแปดเก้า
จ้ะ หนูบ่ได้มาตามแม่ดนเลยเด้หนูก็ไปอยู่อั่นอุดรพุ่นเนาะ
อืม อืม นี่ดิวันที่ยี่สิบสี่ให้ก็ได้
โอ้วันที่ยี่สิบสี่
ให้ให้แปดสามมาออกแปดสี่ โอ้ยจะมีเหตุสินคักเนาะว่าซั่นให้เข้าเด้อบัตรที่นี่เอฟซีเอ้ย
ให้แปดสามมาออกแปดสี่
เนาะ ให้เข้าเด้อบัตรที่นี่
ค่ะ อ่ะเมื่อนี้เอาเป็นขอ เป็นตำราว
เอาตำลาวกันเนาะ
นะคะ มาฝาก เอฟ ซี เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอฟ ซี เก่าๆเพิ่นกันยังโทรหาอยู่บ่คะแม่
โทรเพิ่นโทรมาอยู่
ค่ะ
เพิ่นโทรมาอยู่หั่น
ให้ประจำเนาะ
จ้า
ตัวเลขของแม่น้อยนะคะ ก็ ยังเป็นสูตรคิดคำนวณเหมือนเดิม
จ้า เอาสูตรเก่านี่ละ
บ่เกี่ยวกับฝันเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
แม่ก็สิ
เอาตามสูตรนี่ละ
ใช้สูตรเดิมมาตลอด
จ้า
สูตรนี้มันเคยดังเคยปังเด้พี่น้อง
จ้า
เนาะ
จ้า
อืม เอฟ ซี มานำบ่ล่ะช่วงหนูบ่อยู่น่ะ
จังว่า
ฮะ
จักเพิ่นมันบ่มันแต่ว่าให้ไอ้เล่ลงให้เพิ่นอยู่
ได้บอก อ๋อแต่ได้บอกอยู่
จ้า
อืม
อันเรวดีเฮ็ด
ค่ะแม่
ลงให้เพิ่นอยู่
อ่ะเดี๋ยวเราจะแม่อ่านอ่านตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยค่ะอ่านซะก่อนเดี๋ยวหนูสิจดตาม
ว่า วันที่ยี่สิบหกเนาะ
แม่น
หกศูนย์เก้าห้าหนึ่งหก เจ็ดสองสี่ห้าห้าหก เก้าสี่ศูนย์ห้า เด่นเก้ากับห้า สามตัว สามหกศูนย์ สามสี่แปด
ค่ะ
สามตัว เอาอยู่ในสูตรอันนี้ล่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวจะจดตัวเลขให้
ว่าเอาไปใส่
เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยตำลาวเด้อพี่น้อง ส่วนรัฐบาลไทยของเฮากับเขาแม่นบ่แม่
เข้าอยู่ สามสอง
ค่ะ เจ๊ตังบ่ได้เอาลงเลยเนาะ
จ้ะบ่ค่อยมาดอก
ฮะ
<laughs> บ่ค่อยเห็นเจ้ามาว่าเจ้าพูดไปอยู่ทาง
เจ๊ตังไป
แม่เบิ่งอยู่
เจ๊ตังไปไกลโพดเนาะ
เออคือเป็นตาม่วนแท้ว่ะ
ม่วนอยู่ได้แม่
อืม
เคยไปบ่แม่เคยไปบ่ต้นโพธิ์ทอง แม่อยากไปบ่
<laughs> มื้อใดไปอีกเนาะ
<laughs> อยากไปนำเด้บ่ อยากไปส่องนำเด้บ่ติ
<laughs> เออเออเห็น
เออถ้ามีโอกาสก็อยากชวนแม่ไปส่องเบิ่งอยู่
อืม
ค่ะ หนูไปหนูผัดนอนคืนติล่ะแม่สิอยู่นำบ่ได้นะ
เอ อ เอ้ย
<laughs> อีหยังก็หกศูนย์บ่แม่นี่
จ้า หกศูนย์เก้าห้า
ตัวน้อยจะเขียนใหม่กันนะเขียนตัวใหญ่ๆก่อนให้ เอฟ ซี หกศูนย์ อีหยังอีกเก้าห้าบ่แม่
จ้า
แล้วก็หนึ่งหก แล้วก็เจ็ดสองเนาะ
จ้า เจ็ดสอง
สี่ห้า ห้าหก เก้าสี่ อันนี้จะเป็นตัวเลขแนวทางของตำราวของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชม เด่นเอาสามตัวสามหกศูนย์ สาม สี่ แปด เด่นนี้ก็จะมี เก้าแล้วก็แปดเนาะ
จ้า
อ่ะ อ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่น้อยเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังเขียนตัวเลขให้ก่อนแป๊บหนึ่ง เขียนบ่งามก็ตามดอกขอให้เลขเขา
<laughs>
เนาะแม่
เล่นเก้ากับห้า
นะ
เล่นเก้ากับห้านี่
เด่นเด่นเก่ากับหารบ่
จ้า
มั่นใจอยู่บ่งวดนี้
ว่ามันมั่นใจเยอะนะ
มั่นใจไหมแม่ ฮะ
<laughs> ว่ามันมั่นใจเยอะนะวะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
<laughs> เจ็ดสิบแปดสิบไปดีละ
โอ้แม่น้อยว่ามั่นใจเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะคะ
เออ พลาดบางหันก็ได้
ค่ะ
งวดแปดเก้าก็ออกตรงๆแม่ก็แม่ก็ซื้อห้าบาท
เข้า อ๋อ งวดแปดเก้านี่เข้าตรงๆบัดนี้
<laughs> แม่นบ่กลับดิ ซื้อมาสามสิบบาท
บัดนี้มันก็เลยหลุดงวดหนึ่งแม่นบ่
แม่นมาโดดงวดนี้ล่ะให้แปดสามมาออกแปดสี่หลุดเลย
อืม มันก็มันก็สิบ่เข้าซุงวดแหล้วหนูว่าเนาะแม่
น่ะอืม
คันเข้าซุงวดมันก็รวยแหล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
แต่ว่าแม่น้อยนี่ทำแม่น้อยก็ห้าบาทสิบบาทเนาะแม่
<laughs> จ้า
มันบ่แม่นแบบว่าเฮาสิมา คือ เอฟ ซี บางคนบอกให้ขายไร่ขายนาก็บ่แม่นเด้อพี่น้องมีสติ
อืม บ่ไปขายละซื้อไปพอมีแรงซื้อเด่นไป
ผู้ บ่ได้ลุ้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ มันเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมนะคะ
จ้า
ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เราเอ่อเป็นเขาเรียกว่าคิดคำนวณแล้วก็เป็นแนวทางซื่อๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านสิประมาณนี้ล่ะ
จ้า อืม
แต่ว่า เอฟ ซี แม่ก็สิคิดฮอดแม่อยู่เพราะว่าหนูบ่อยู่เนาะ
อืมเพิ่นก็โทรมาอยู่
อืม
หลวงพ่อก็โทรมาอยู่ <laughs> จ้า
บ่ อาจารย์ก็โทรมาถามเลขคือเก่าบ่ค่ะ
แม่นอยู่
เพิ่นก็ต้องถามตัวเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยถือ
จ้ะ
เอฟ ซี บางคนก็โทรมาหาเจ๊ตังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องโอ้มันไปถ่ายคลิปแล้วมันบ่ได้รับแม่
<laughs>
หนูไอ้คือว่าแล้วเนาะมันเดินสายไหม
จ้ะ จ้ะ
ขึ้นรถลงรถขับรถโอ้เล่นหลีขนาดเลยเมื่อกี้นี่ถ้าใครอยากติดตามรับชมนะคะ ตัวเลขของต้นโพทองนะคะเจ๊ตังก็ติดตามให้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอาลงให้ เอฟ ซี ดูเนาะแต่วันนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางของตำลาวแม่วงกลมตัวใดนี่
หกศูนย์เก้าห้าเจ็ดสองสี่ห้าเก้าสี่
หก หกศูนย์ เก้าห้าเจ็ดสอง
อืม เก้าสี่
เก้าสี่สี่คู่
จ้ะ
สี่คู่ผมนี่
วงสี่ว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้าสี่สี่ห้าอะไรเดี๋ยวสี่ห้า
จ้ะ จ้ะ
อ่ะใครที่ติดตามตัวเลขของแม่น้อยนะคะ อันนี้จะเป็นตำลาวเนาะ
จ้า
เอาตำลาวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเอารัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับตัวเลขนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของตำลาวเด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขยายให้เบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของแม่น้อยวันนี้อ่ะชัดเจนอยู่ได้ละแม่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่น้อยวันนี้นะคะ ก็เป็นตำราวของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้แม่ให้เด่นเก้ารองแปดนะคะ จับคู่ หกศูนย์ หนึ่งหก สี่ห้า เก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดสอง ห้าหก ศูนย์ห้า สามตัว สามหกศูนย์ แล้วก็ สามสี่แปด อ่ะ เอฟ ซี อย่าลืมตัดเล่นนะคะ ก็ย้ำเป็นแนวทางนะคะอ่ะให้ เอฟ ซี สุขๆมันหวานสุขุสุขคนนะคะ
จ้า
เดี๋ยวยังไงเราจะไปติดตามตัวเลขของรัฐบาลไทยกับแม่ต่อ เพราะว่าในงวดที่แล้วเข้าตัวใดแม่
จ้า สามสอง
รัฐบาลไทย
สามสองก็เข้าอยู่
เข้าสามสอง
จ้า
ค่ะ อ่ะ พิมพ์รอนะคะสำหรับตัวเลขรัฐบาลไทยนะคะ เจ๊ตังย้ำนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะว่าเอ่อใต้คลิปเอ่อใต้เพจนะคะ ไม่มีเอ่อเว็บหวยนะคะ เว็บหวยเว็บปักหมุดการพนันหรือว่าเข้ากลุ่มไลน์ใด ๆ ทั้งสิ้นเด้อพี่น้องนะคะ ถ้าเข้าไปถือว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ